ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิว Ajax อัมสเตอร์ดัม Fullteam ของเรานั่นเองครับแม่โดยส่วนใหญ่เราจะเน้นเป็นปี ยี่สิบเอ็ด Ucl นั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่า Ucl หรือ ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะครับ Ajax อัมสเตอร์ดัมนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมบอกเลยนะว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่เป็นม้านอกสายตาของแบบว่าคนที่ไม่ค่อยมองนะครับโดยกองหน้าเขานี่ครับเซบาสเตียนฮัลเลอร์อย่างที่ทุกคนรู้จักกันเขาเคยอยู่เวสต์แฮมยูไนเต็ดมาก่อนนะครับเมื่อ สองสาม สองสาม ปีที่แล้วเองนี่ครับดู stat เขาซะก่อนนะครับนี่แค่บวกหนึ่งนี่โอ้โหถ้าใครมีแบบว่ากำลังแล้วบวกห้านะไม่ต้องห่วงเลยโหดแน่นอนครับแล้วก็ซ้ายขวาเป็นดูซานทาดิและแอนโทนีนั่นเองครับนี่แอนโทนีนี่ปียี่สิบเอ็ดงบไม่พอนะเพราะว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี ไก่ดีว่าแล้วก็เลยเอามาลองทำให้ดูนั่นเองซึ่งแอนโทนีกับดูซานทาดิถือว่าทำได้ดีทั้งคู่เลยครับแล้วส่วนกลางรุกเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งคือเอ่ออีกคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าตอนนั้นมันไม่มีขายยี่สิบเอ็ด Ucl ผมเลยใช้ไปเป็นคลาสสันของเราเองแล้วก็ส่วนกลางรับสองตัวผมใช้เป็นกาเว่นแล้วก็อาวาเรสนั่นเองส่วนริมเส้นฝั่งซ้ายหรือแบ็กซ้ายนั่นเองก็ใช้เป็นดาร์ลี่บินแบ็กขวาเป็นมาสลุยนะอ่านยากเลยกันแล้วก็เป็นคู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นทิมเมอร์แล้วก็มาติเนสแล้วก็ส่วนประตูนี่แก่เลยครับพาสเวอร์ของเรานั่นเองครับก็ถามว่าแผนนี้ดีไหมแล้วก็สำหรับใครแนะนำว่าใครที่งบน้อยดีกว่าทำ Ajax อัมสเตอร์ดัมไม่น่าเกลียดนะเพราะว่ากองหน้า Ajax ก็ถือว่ามีเยอะเหมือนกันแล้วก็อย่าลืมว่าลีกฮอลแลนด์ Ajax นี้คนเคยอยู่นี่แฟรงกี้เดจองก็เคยอยู่นะตัวนะครับอยู่ Ajax มาก่อนนะครับลองดูนะครับ Ajax แต่ก็เอาแค่เป็นคร่าวๆสำหรับชุดปัจจุบันแล้วกันนะใครที่อยากว่าอยากรวมปีกับปีใหม่เนี่ยก็ไม่ว่ากันแล้วกันนะถ้าข้อมูลอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเดี๋ยวตามไปดูที่ไฮไลท์ของ
Okay.
Ajax อัมสเตอร์ดัมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของ Ucl กันเลยครับไปเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของ Ajax อัมสเตอร์ดัมของเรานั่นเองนะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมอย่างที่บอกฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับก็คืออย่างที่บอกคือแผนผมก็เป็น สี่ห้าหนึ่ง แล้วกันครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นเซบาสเตียนฮาเลอร์แล้วดูลูกนี้ฮาเลอร์ดูฮะ ไม่ต้องพูดคำนำเพลงนะมันอารมณ์คล้ายๆอิบราโมวิชแต่แบบว่าผอมกว่าแล้วก็วิ่งเร็วกว่าอิบราโมวิชนิดนึงนะครับมันจะอารมณ์เหมือนกับฮาแลนด์แต่ถนัดเท้าขวาดีกว่าแล้วผมต้องบอกเลยว่าเกม FIFA Online สี่เนี่ยนักเตะเท้าขวาได้เปรียบกว่านักเตะเท้าซ้ายแน่นอนครับนักเตะเท้าขวายิงเท้าซ้ายก็ยังดีนะแต่ว่าถ้านักเตะเท้าซ้ายไปยิงเท้าขวานี่เละเลยนะฮะคุณผู้ชมนะยังไงก็ตาดูหูฟังแล้วกันนะครับว่าไฮไลท์เป็นยังไงบ้างแต่ผมต้องบอกเลยว่าฮาเลอร์เป็นหนึ่งตัวที่หาช่องดีแล้ววิ่งค่อนข้างที่แบบ speed ต้นมันอาจจะไม่เร็วแต่ว่าความเร็วที่ไปกับบอลเนี่ยพอได้แล้วก็เบียดได้แล้วเพราะว่ามันมีความสูงแล้วก็ความแข็งแกร่งนั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงประวัติของ Ajax อัมสเตอร์ดัมกันนิดหนึ่งนั่นเองครับ อย่างที่รู้กันเลย Ajax อัมสเตอร์ดัมหรือคนเรียกว่า อาร์ เอฟ เอส อาร์ เอฟ เค Ajax ในขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ Ajax Ajax แล้วแต่คนจะอ่านนั่นเองนะครับคือซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ได้รับความประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกเหมือนกันนะเพราะว่าลีกฮอลแลนด์นี่แบบบอกเลยว่า Ajax นี่หาตัวจับยากเหมือนกันแล้วผมต้องบอกเลยว่าฮอลแลนด์มีแต่นักเตะดีๆทั้งนั้นเลยนะผมบอกให้นะอย่างที่เคยมีก็แฟรงกี้เดจองนั่นเองนะครับลิมาเน่นยอนคลับอะไรอย่างเงี้ยฮาคิมซีแยกอย่างเงี้ยคือต้องบอกเลยว่านักเตะแต่ละตัวที่ออกมาจาก Ajax อัมสเตอร์ดัมมีแต่ตัวดีๆแล้วราคาบอกเลยว่าราคาไม่แพงด้วยนะคุณผู้ชมนะ Ajax ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม ห หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเองครับ โอ้โห มีมา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีแล้วอะมีมานานมากแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าใช้สนามเป็นชื่อสนามว่า แต่ก่อนมันจะเขียนว่า โยฮันครับอารีนานั่นเองครับ แต่ทุกวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนหลายๆอย่างมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อสนามไปไปมาก็เป็น อัมสเตอร์ดัมอารีนาประมาณนี้นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกว่า Ajax เนี่ยที่ที่ต้องใช้ชื่อว่า Ajax เนี่ยมาจากวีรบุรุษในสงคราม เช่นกรุงทรอยนั่นเองนะครับ สงครามกรุงทรอยนะครับ อย่างที่รู้ๆกันคือมันมีหนังด้วยครับ สงครามทรอยนั่นเองครับที่ แบทพีทเป็นพระเอกนั่นเองนะครับผู้ชมนะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคนเก่งๆที่เคยอยู่ Ajax ก็มีหลายคนเช่นเดียวกันนะอาทิเช่นผมยกตัวอย่างเลยนะครับ ยานิกลิมาเน่นครับผม โยฮันครับนั่นเอง ดูซานทาดิตนี้ก็อาจจะได้เคยได้ยินอยู่แล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ากองหน้ากองกลางหรืออะไรของ Ajax เนี่ยถือว่าไม่รู้ว่าไปหามาจากไหน ซึ่งเป็นระบบที่ลงตัวกับของเขามากๆเลยนะครับผู้ชมนะ คืออย่างเก่งสุดก็โยฮันคลับนั่นเองที่คนรู้จักก็คืออยู่ Ajax นั่นเองครับ แล้วก็พูดถึงความประสบความสำเร็จในอาชีพของ Ajax ซึ่งตอนนี้เนี่ยแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบหก นัด Ajax นำที่หนึ่งของตารางที่ หกสิบสาม คะแนนนั่นเอง โอ้โห พอๆกับพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ลีกฮอลแลนด์กำลังได้รับความสนใจนั่นเองนะครับ ก็จะมีที่หนึ่งก็เป็น Ajax ที่สองเป็น พี เอส วี ไฮโฮเฟน แล้วก็ที่สามเป็นเฟเยนูร์ดนั่นเองครับ เฟเยนูร์ดก็อย่างที่รู้ก็พวกโรบินฟานเบอร์ซี่เป็นลีกแบบว่า คนแก่ไปอยู่กันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามันเป็นบอลที่แบบว่าไม่ช้าไม่เร็วเกินไปอะไรประมาณนี้กลางๆคือคนอายุเยอะก็จะไปเล่นซะเป็นส่วนใหญ่นะผู้ชมเนาะ ก็กลับเข้ามาสู่นี้ดูลูกนี้แอนโทนีครับ คือต้องบอกเลยว่าแอนโทนีเป็นสายเลือดใหม่ของบราซิลนั่นเองนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะย้ายทีมสูงมากหลังจบฤดูกาลนี้นะ เพราะว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ซึ่งอย่างที่บอก liverpool อาจจะไม่ได้โมฮัมเหม็ดซาร่าต่อสัญญา อาจจะได้เป็นแอนโทนีแทนก็เป็นได้นะผู้ชมนะ ก็ภาวนาให้เขามาแล้วต้องผมบอกเลยว่าไปดูฟอร์มการเล่นของเขานี่บราซิลสมใจเลยนะผู้ชมนะ คือต้องบอกเลยว่าแอนโทนีเนี่ยเป็นนักเตะถนัดเท้าซ้ายนะครับ แต่ว่าไปเล่นทางฝั่งขวาเองครับ ก็คือลากตัดเข้ามาเหมือนซาร่า เอาง่ายๆเหมือนซาร่าเลย แต่ยังขาดเรื่องการจบสกอร์นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเรื่องการเลี้ยงกินตัวนี่แอนโทนีทำได้ดีเลยนะครับ อันนี้ขอเป็นแบบว่าข้อแนะนำเลยครับ อารมณ์เหมือนเนย์มาร์แต่แบบว่าดูแข็งกว่าเนย์มาร์นิดนึงอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบกันในเกมนะคุณผู้ชมนะ ก็ถามว่าแอนโทนีตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์เลยสำหรับทีมชาติบราซิลคนนี้นะครับ อายุอานามก็เพิ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เท่านั้นเองยังเป็นดาวรุ่งอยู่เลยนะสำหรับแอนโทนี แต่ว่าถามว่าเฟียวฟาวไหมเฟียวฟาวแน่นอนครับคุณผู้ชมนะครับมาดูจังหวะนี้ครับ เอาจริงๆคือต่อบอลไปต่อบอลมาครับ ดูว่ากาเวนเบอร์ลูกนี้ แล้วกดด้วยขวาไม่เหลือลูกนี้ อย่างที่บอกคือแผนเนี้ย สี่ห้าหนึ่ง คือมีหน้าเป้าตัวเดียวที่เหลือเป็นริมเส้นแล้วก็เป็นกองกลางใช่ไหมครับ แนะนำนะครับ ต่อบอลไปต่อบอลมาจนกว่าช่องมันจะเปิดแล้วเราค่อยยิงนะครับ แผนนี้คือไม่มีแมตช์ไหนที่ยิงไม่ได้เลยนะครับ ยิงได้ทุกแมตช์แล้วก็อาจจะมีเสียบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ไม่ค่อยแพ้เลยนะครับผู้ชมนะ ต้องลองดูนะครับว่าจัดตัวเป็นยังไงบ้างครับ ดูว่าลูกนี้ รอเป้ารอรอยิงเลยนะครับโอ้โหไม่ได้นะครับแล้วดูฮาเลอร์วิ่งเมื่อกี้โอ้โหแล้วดูกาเวนเบอร์ลูกนี้ฮะ ไปยืนถูกที่ถูกเวลาตลอดนะผมบอกให้คนเนี้ยแล้วคนนี้ก็อายุยังไม่เยอะด้วยนะเป็นดาวรุ่งอยู่เหมือนกันนะเกิดปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าหรือปีสองพันเนี่ยผมจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยแล้วกันครับสำหรับเจ้ากาเวนเบอร์ซึ่งตัวจริงกันในเกมเล่นดีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแมตช์เนี้ย ดูซานทาดิตอาจจะไม่ค่อยได้ยิงเยอะสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นถนัดเท้าซ้าย ซึ่งผมนะเข้าใจว่าถนัดเท้าขวามาโดยตลอดแล้วผมก็พยายามแบบยิงขวาตลอดนะโอ้โหยิงขวาแต่ละทีนี่ออกเป็นดูว่าดูลูกนี้เซบาสเตียนฮาเลอร์ดูว่าลูกนี้ โอ้โหแล้วดูตั้งป้อมแล้วดูวางเท้ายิงอะ อารมณ์เดียวกับสลาตันเลยครับดูพลังการยิงเขาแรงยิงเขาและการจบสกอร์ลูกนี้ของเซบาสเตียนฮาเลอร์ครับถ้าไม่ทันย้อนกลับไปดูแล้วลูกนี้เลี้ยงตัดเข้ามากินในแล้วกดนิ่มๆเลยครับลูกนี้ดูฮะ แล้วดูว่านิ่งๆปุ๊บตั้งป้อมยิงเลยมีแค่มุมแค่ตรงนั้นแต่ก็ทำเข้าไปได้ครับลูกนี้ มาดูการสวนกลับครับ ต้องบอกเลยว่าแผน Ajax อันนี้ก็เน้นสวนกลับเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกแล้วดูฮาเลอร์ แล้วดูฮาเลอร์ครับการยืนตำแหน่งการหาช่องการไปกับบอลได้ดีมากๆเลยครับมันจะอันนี้พูดตรงนะอารมณ์เหมือนอ่าอีสักอะ เอจุดอีสักนะที่มันเป็นอยู่สวีเดนกองหน้าอารมณ์เดียวกันเลย อารมณ์เดียวกันเป๊ะแต่รู้สึกว่าฮาเลอร์อาจจะเก่งกว่านิดนึงนะผมลองใช้ละอีอีสักเนี่ย มาดูว่าดูแล้วแบบมันไปกับบอลได้ดีอะล็อกยิงอะไรยิงอะไรเงี้ยแล้วดูนะครับการเล่นเร็วของฮาเลอร์ปรับทาดิตล็อกกลับไปแล้วดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับแอนโทนีมาที่ฮาเลอร์ ฮาเลอร์ไปไม่ได้ฝากไปข้างบนครับลูกนี้คอร์สโอ้โหไม่ถึงบอลนะคาสันแล้วดูว่าจังหวะนี้ไปไม่ได้ก็ต่อบอลไปเลยโอ้โหคาสันความขยันของเขาฮะแล้วดูว่าตัดเข้าไปในดาริบิน มาที่ มาที่กาเวนเบอร์ล็อกกลับมาหนึ่งทีแล้วกดซัดโอ้โห นี่ครับกาเวนเบอร์กองกลางครับกองกลางจอมแท็กติกอารมณ์เหมือนฟาบินโญ่เป๊ะเลยนะครับอารมณ์แบบว่าตัวสูงๆว่าแบบบางๆนะครับแต่ว่าไปกับบอลได้ดีเหลือเกินนะครับแล้วผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่เก้งก้างมากนะเวลากองหน้าฝั่งนู้นเลี้ยงมาไม่ค่อยจะผ่านกาเวนเบอร์สักเท่าไหร่นะผู้ชมนะก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับไฮไลท์ Ajax อัมสเตอร์ดัมสำหรับคนที่งบน้อยนะครับแล้วบอกเลยว่าทีมใช้ไม่ถึงหมื่นล้านด้วยนะผู้ชมนะประมาณหลักพันกว่าล้านเท่านั้นเองเพราะบวกหนึ่งมันก็มีแต่ตัวเราไม่ค่อยแพงนะผู้ชมนะ แต่ต้องบอกเลยว่าลูกยิงลูกนี้ทาดิตถือว่าทำได้ไม่ดีแล้วผมก็ไม่ได้ว่ายิงแรงอะไรแต่ว่ายิงออกแล้วผมก็งงเหมือนกันครับยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามในคลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวทีมไหน full team ทีมไหนเนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยหรือถ้าใครใจดีเนี่ยมี ไอ ดี ไอคอนอันนั้นอันนี้ส่งมาได้เลยที่เพจ Facebook เส้นสนามสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า